มาชม ครึ่งหลังกันต่อครับเกมเริ่มแล้วสีเหลืองครับมุจรินจากจังหวัดสุโขทัยมะเดี่ยว จากมสมบูรณ์ใช่หรือไม่ ไปได้ไหมหมายเลข3นี่ พิทยานินหนองหลวงครับ มะเดี่ยวตัดได้ ทางหมายเลข15ครับณัฐชันเอี่ยมฤดีโอเค เกือบแล้วครับ อัควิทย์รักรู้ธรรม มาเดียวได้ครับอาจจะทำเอี่ยมฤดีครับ เจอกับชนะพลครับ โอ้บัณฑิตโอ้โหประตูสุดยอดเลยครับตรงนี้ มาเดียว หมายแล้วบัณฑิตจ่ายไม่ทะลุครับ ชนะชนจันแก้วครับหมายเลข9ยังนำอยู่ครับ3-1ครับ สี เหลือง มุจริน สีแดง มะเดี่ยวFC ครับ ไปแล้วครับ มุจรินพ่อโดนแย่งมาได้ เสาครับลูกนี้ครับ ณัฐชันเอี่ยมฤดี หมายที่3ครับพัทรพงษ์เกตชรา เข้ากลางไปยิงติดบล็อกบัณฑิตมุกทั้งครับ ออกขวามา นะครับหมายเลข5นี่ครับอาควิทย์นะ ลูกนี้ได้ไหม เปิ้ลน้ำหนักพอจริงๆมุมแคบไม่ได้ครับ มาเดี่ยวก็สู้วิตาเหมือนกัน ชนะชนจันแก้วครับ ออกซ้ายมาคืนมาให้ ชนะชน จันแก้ว ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับคืนหลังมาตั้งต้นที่บัณฑิตมุกทั้ง โอ้โหตรงนี้ จังหวะได้เปรียบเมื่อจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบย้อนกลับมาให้ฟาวครับ ไปได้ไหมชนะชน จ่ายทะลุไป อบ ไปได้ไหม โอ้เกี่ยวไม่ติดครับตรงนี้มาเดี่ยว FC หมายเลข14ครับมงคลเดชประคลเดชอิ่มน้อย ประดิษฐ์มุกทั่ง ออกซ้ายเลย มาโอ้โหตวัดมาสวยครับบัณฑิตมุกทั่ง ยิงโอ้โหแสกหน้าตรงตัวครับ ประตูก็ยืนถูกที่ถูกเวลาพอดีครับ มาเดียวจิรวัฒน์พุทธเสนหมายเลข7ไปได้จิรวัฒน์ไม่ผ่าน ชนะชนครับ เริ่มเกมใหม่ครับ หมายเลข14พลิกไม่ได้เลยนะ คนเดชอิ่มน้อย ไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ เอาฮอตไม่โดนครับ มุจลินจะได้คิกยืนเส้นโดยบัณฑิตมุกทั่งชนะพล มาที่ชนะพลอีกทีชนะชนจันแก้วออกขวาให้บัณฑิตมุกทั่ง ออกซ้ายเลย โอ้ลูกนี้ไปอีกแล้ว ว่าเดียวประตูเขาบล็อกไว้ได้ครับ อัครวิทย์รับรู้ธรรม เด็ดได้ไหม อลงกรณ์ชัยศรี ไปเลยครับโอ้โหจ่ายมาสวยครับตรงนี้ยิงได้ไหม เอาชัวร์ครับไม่ได้ครับ โดนโต้เลยครับมาเดี่ยว FC โอ้โห คลาสสิกมากครับ เล่นกันเร็วๆแต่ไม่เจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ ถือว่าเป็นบอลที่สวยงามมาก ปุ๊บป๊อกปุ๊บป๊อกมัดได้ไหมยิงครับมาเดียวโอ้โหประตูสุดยอดเลยครับ ยิงดีนะเอาข้อตรงตัวด้วย ชนะชนจันแก้วครับ คืนหลังมา ยังมองไม่เห็นเบอร์ไม่ค่อยชัด บัณฑิตมุกทั่งเปิดไกลไป โอ้โหชงเองกินเองได้ไหมประตูชิงโหม่งได้ก่อนครับ กำพลโพทองครับผู้สาวประตู บัณฑิตมุกทั่ง บัณฑิตมาเป็นไงสเต็ป บัณฑิตพลิกไม่ได้ครับ โอ้โห ปั๊มไว้อยู่เด้อลุงสองจริงด้วยโอ้โหมาเกือบไปครับ เหลืองน้ำอยู่ครับสี เหลืองสีขาว มุจริน 3-1ครับ มาเดี่ยวสีส้ม คู่ต่อไปอะไรคู่ต่อไป คู่ตกค้างว่ะ คู่ต่อไปคู่ตกค้างหรือเปล่า คู่ตกค้างนะอะไรนะอะไรกันนะทิ้งน้อยกับ ทิ้งน้อย เดี๋ยวจบคู่นี้ก็คู่ตกค้างนะครับโอ้พลิกเลยครับตรงนี้บัณฑิตบุญทั้ง คู่ตกค้างก็คือทิ้งน้อยกับศรีโยธินนะ ศรีโยธินรายชื่อมาหรือยังเอ่ย ชนะยิงไกลไหมโอ้โหประตู กำพลโพทอง ฮะ มีใช่ไหม มี เดี๋ยวลองหาดูดิลองหาดู โอ้โหลูกนี้มะเดี่ยว FC ครับ ได้ไหม อ้วนอย่าลืมเปิดประตูไว้นะ อ้วน อ้วน ฮะอะไรชื่อใหม่ แล้วแต่ อ่านง่ายป่ะอ่านง่าย ลายมือสวยป่ะลายมือสวยป่ะ ชื่อคุณใช้และชื่อเดิม ชื่อเดิมผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมหาไม่เจอมันเป็นก้อนๆลองหาให้หน่อยเลย หาให้หน่อยผมไม่รู้บนไหน โอ้โห มาแล้วครับลูกนี้ภาคภูมิแต่เพียงยิงไกลโอ้โหเกือบเข้าเหมือนกัน เริ่มเกมใหม่ครับชนะชนบัณฑิตทางซ้ายยังมองไม่เห็นเบอร์เลยครับ ตาคนแก่ บัณฑิตคืนไปทีนะ บัณฑิต มุกข้างมาเปิดไปทะลุครับมาเดียวดักก็ได้ครับเดี๋ยว สายอยู่กองโน้นนะ มองหาไม่เจอหาแน่นอนว่าใคร
โอเคไม่อันนี้
แป๊บเดียวคนเห็นคนละชื่อสองชื่อ บัณฑิตโอ้โหยกนี่สุดยอดนะครับการเซฟตัวเอง หนีขึ้นมาแบบ จะจอไม่ได้โอ้โห ว่าลูกเมื่อสักครู่นี้สุดยอดแล้วไม่รู้ภาพจับไม่ได้แล้วเหรอ ยกหนีได้เฉียบขาดมากแม่ บัณฑิตมุกทั้ง โดนบล็อกสองคนกระโดดหนีเฉยเลยครับน่านดูยิงใต้ก้อยด้วยบัณฑิตมุกทั้ง ตัวฟอร์มได้โดดเด่นมากครับนัดนี้4-2 นะ5เลย4หรือ2 5-1โทษที ผมดูผิดใบ4หรือ5 4-1ฮะ4-1 4-1แล้วเมื่อกี้เบอร์อะไรยิงยกมือหลังเนี่ย เลข11ภาคภูมิแท้เทียครับ เป็น5-1เลยครับ นี่ผมจะยกสกอร์ผิดเลย ทำให้คนแก่ลุงงงไปเลย แววเพชรฆาตของแชมป์ภาคเลิกคายพิษด้วยนะครับ5-1นะ โอ้โห หมายเลข4อภิสิทธิ์พุทธลาขึ้นหลังมา เบอร์โน้นผมยังไม่เห็นสักทีเลยเบอร์หนุ่มผมสวย ชนะชน เอาหมายเลข15นะครับนี่15นี่จะปรีชาฟิตต้น โอ้จับมาอยู่พระภาคภูมิแท้เทีย มาเดียวเปิดไปไม่มีใครครับตรงนี้ ปรีชาออกขวามาให้กับชนะชน ให้กับภาคภูมิแต้เตี้ย บางพลิกได้ไหม ภาคภูมิ มาที่ ชนะชนจันแก้วครับ ชนะชน ไอ้โยกพาบอลหนีออกมา โอ้โหบังจ่ายสวยครับตรงนี้ตามน้ำไหม โอ้โห กับคนโพทองนี่เข้ามาปิดมุมทำให้ ยิงไม่ได้ครับ สาวโตมาเดี่ยว FC ใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่ครับ ขอแล้วนอกได้ครึ่งละหนึ่งครั้ง ครั้งละ1 นาที อย่างนั้นนะครับทีมมุจรินจากจังหวัดสุโขทัย5-1ครับสีเหลือง สีส้มมาเดี่ยว FC ก็สู้ในสุดยอดนะครับ ทาง มุจรินขอเวลานอกครับ คู่ต่อไปคู่ตกค้างครับสิงห์โยธินกับ ทีมละไมครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น สุทัศน์พม่านเอกับพีทีสปอร์ตครับ สุทัศน์พม่านเอกับ พีทีสปอร์ตครับหลังจากคู่ตกค้าง เหลือประมาณ7 นาที ในคู่ตกค้างเหลือครึ่งนึงครับเมื่อคืนแข่งครึ่งนึงพอดี เจอ ทางราชการเข้ามาขอเป็นกฎอัยการศึกก็เลย เลิกกันไปก่อนครับ ตอนนี้มาชม ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครึ่งเวลาแรก หมายเลข3ฝั่งนี้จะ วิทยานินหนองหลวงครับ อัครวิทย์รักรู้ธรรม มาให้กับหมายเลข4ครับอภิสิทธิ์พุทธลาบัง วิทย์เลยครับ พัก ยังได้บอลอยู่ครับ ตรงนี้ ครับ แล้วก็หมด ครึ่งหลังผลปรากฏว่าทีมมุจลินจากจังหวัดสุโขทัยครับ ชนะทีมมะเดี่ยวเอฟซีไป5-1มะเดี่ยวนี่รู้สึกจะเป็นนัดแรกมั้ง นัดแรกยังมีโอกาสนะครับ คู่ต่อไปทีมที่ตกค้างครับทีมน้องน้อยกับศรีโยธิน ก็ต้องชมสปิริตนักกีฬาทั้งหมดแล้วครับ ทั้งศรีโยธินทั้งทีมน้องน้อยทั้ง ที่ ถึงแม้ว่าจะมีการความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างก็ธรรมดาครับเพราะว่าทีมมุจลินเขาก็เล่นตามโปรแกรมแล้วพอดีการนัดหมายอาจจะ ไม่เป็นทางการ ก็พอดี ก็ทีม ผู้จัดการทีมต้องไปเข้าเวรเพราะช่วงอยู่กฎอัยการศึกด้วยครับดาบตำรวจ ประทีปก้อนดีครับ ก็ต้องให้เครดิตต่อทีมน้อยกับศรีโยธินด้วย